藏在时光的爱。This moment is crystal clear，永远，你是我此生唯一。
พี่ ทำไม่ค่อยเป็น
งั้น คำอธิษฐานของพี่ก็เป็นจริงง่ายเกินไปแล้ว
หืม
ฉันตอบตกลงพี่ค่ะ
เธอจะบอกว่า เธอตกลงคบกับพี่แล้วเหรอ
เพราะฉันคิดว่า วันเกิดครั้งต่อๆไปของพี่ จะมีฉันอยู่เคียงข้างกับพี่ด้วย ได้ไหมคะ
ต้องได้อยู่แล้ว
งั้น ฉันช่วยหั่นนะคะ เจ้าของวันเกิดกินก่อน ทำอะไรคะ
I got nothing to hide. Thoughts of you dance on my mind. 曾经偷偷的掩盖，藏在时光的爱。This moment is crystal clear，穿越过了时间和人海。You know this is meant to be。你眼光投向我走来，Stars are alive, say it's forever now。水晶般的爱，过去现在永远，你是我此生唯一夙愿。
พี่ ทำไม่ค่อยเป็น มักจะถูกเธอบอกว่าเป็นตาแก่ พอต้องมาพูดเรื่องนี้เองเนี่ย มันน่าขายหน้าอยู่นะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่มีความรัก และเป็นครั้งแรก ที่พี่ชอบใครมากแบบเนี้ย ดังนั้น อย่าคิดจะทิ้งพี่เด็ดขาด
This moment is crystal clear，星空照亮过去和未来。You know this is meant To be，有天你会向我走来，Stars align, say it's forever now，水晶般存在，直到很久以后。Our love is true and it's crystal clear.
อ๋อ จริงสิ มีเรื่องหนึ่งพี่คิดว่าควรบอกเธอก่อน เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวพี่ เหมือนก่อนหน้านี้พี่จะไม่เคยพูดกับเธอเลย คืออย่างนี้นะ แม่พี่เนี่ยเสียไปแล้ว ส่วนคุณพ่อก็เป็นเจ้าชายนิทรา ก่อนหน้านี้เขาดื่มเหล้าและขับชนคนตาย แต่พี่ก็จ่ายค่าชดเชยไปหมดแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีบ้าน มีรถ เงินเก็บก็มีแค่นิดหน่อย อยู่ๆก็พูดแบบนี้อาจจะกระทันหันไป เธออย่ารู้สึกอึดอัดนะ
ฉันไม่ได้รู้สึกอึดอัด ฉันกลัวพอพี่พูดเรื่องพวกนี้แล้ว จะทุกข์ใจ
ทำไมพี่ต้องทุกข์ใจด้วยล่ะ กลัวเธอจะรังเกียจ
ฉันไม่รังเกียจค่ะ